แบบนี้ครับอาจารย์ครับถ้าเราต้องอธิษฐานเผื่อ หมงอะไรครับหมงไทยครับ ต้อง อธิษฐานยังไงครับต้องการอะไรครับ
ส่วนตัวผมคิดว่า ในเวลานี้หาว่า คนม้งต้องการการอธิษฐานมีอยู่ สามสิ่งละกันนะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องของความเชื่อ ที่ถูกต้อง
อืม
ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นก็คือว่า แน่นอนว่าคนม้ง ก่อนที่เราจะรู้จักพระเจ้าเรานับถือผีมาก่อนเราเลี้ยงผีมาก่อน
อืม
แล้วหลายครอบครัวหรือว่าหลายคนก็ถูกผีทำให้เจ็บป่วย ถูกผีมาหลอกหลอน ทำให้ชีวิตอยู่ไม่เป็นสุขไม่มีความสุข ก็เลยอยากที่จะมารู้จักพระเจ้า อยากทิ้งผีตัวนั้นไป อยากที่จะหนีจากผีตัวนั้นเข้ามาหาใครสักคนหนึ่งที่ช่วยได้ เป้าหมายก็คือมาเชื่อพระเจ้า เป็นสิ่งที่ หากว่าเราจะบอกว่าดีไหมก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ ครบถ้วนทั้งหมดไหมยังไม่ครบถ้วน เพราะว่าหลายคน มาบอกว่ารู้จักพระเจ้า แต่ไม่รู้ข่าวประเสริฐอย่างแท้จริง ไม่รู้ว่าเพราะอะไรพระเยซูถึงต้องตายบนไม้กางเขน ไม่รู้ว่าการที่จะเป็นคริสเตียนโดยสมบูรณ์โดยการบังเกิดใหม่แล้วก็เป็นสาวกแท้ต้องผ่านกระบวนการกลับใจด้วย ตรงนี้เป็นปัญหาแล้วอย่างที่สองก็คือ หลายคนเนื่องจากคนม้งก็ต้องยอมรับว่าคนที่ฐานะดีก็มีและคนที่ ยากจนก็มีเนื่องจากเราเป็นชนเผ่าเล็กๆหลายคนอยากมาเป็นคริสเตียนเพราะว่าแค่ต้องการการ support จากคริสตจักร จากมิชชันนารีจากองค์กร ที่เขา support ในประเทศไทยประเทศลาวประเทศเวียดนาม เราพบกับปัญหาตรงนี้เยอะมากปัญหาตรงนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าที่อเมริกามีไหมแต่ในประเทศไทยประเทศลาวแล้วก็เวียดนามเนี่ยเยอะมาก
อืม
คนม้งต้องการมารู้จักพระเจ้าเพราะว่า ต้องการแค่ผลประโยชน์หรือว่าการ support ซึ่งหากว่าความเชื่อยังเป็นแบบนี้ แล้วไม่ได้รับการสอนไม่ได้ รับการเรียนรู้ถึงข่าวประเสริฐที่แท้จริง จำนวนของคนม้ง ที่บอกว่าตัวเองเป็นคริสเตียนอาจจะเยอะก็จริง แต่คุณภาพความเชื่อของคนม้งก็จะน้อย เราเยอะแต่จำนวนแต่ว่าคุณภาพของเราจะต่ำ ตรงนี้เป็นส่วนที่ผมคิดว่าเราต้องอธิษฐานเผื่อพี่น้องม้ง ทั้งในประเทศไทยประเทศลาวแล้วก็ประเทศเวียดนาม เรามีปัญหาคล้ายๆกันประเทศพม่าด้วยเรามีปัญหาคล้ายๆกัน
อืม
อย่างที่สองที่เราจะอธิษฐานเผื่อได้ก็คือ ผู้นำ ที่เป็นคริสเตียน ของคนม้ง ซึ่งส่วนตัวผมเองผมได้ ศึกษาแล้วก็ได้ เรียนรู้ว่าคนม้งยังคงขาดผู้นำที่ ใช้คำว่ามีคุณภาพ ในด้านของ การศึกษาความรู้ความสามารถแล้วก็เรื่องของจิตวิญญาณด้วยนะครับเนื่องจากว่า โดยพื้นฐานเนี่ย คนม้งไม่ได้ เป็นกลุ่มคนที่เอาจริงเอาจังกับการศึกษามากทำให้เมื่อมาเป็นคริสเตียนเนี่ยหลายคนที่เป็นผู้นำในคริสตจักรหลายคนที่เป็นอาจารย์เป็นศิษยาภิบาลแล้ว ไม่ได้เรียนจบพระคัมภีร์ก็มี
อืม
เราไม่ได้บอกว่าพระเจ้าจะใช้เฉพาะคนที่จบพระคัมภีร์แต่เรากำลังมองเห็นว่า หากว่าผู้นำในคริสตจักร ไม่ได้ถูกสร้างถูกสอนอย่างมีคุณภาพ
อืม
หลายคริสตจักรก็เติบโตขึ้นก็ดีเพราะว่าพระเจ้าดูแลคริสตจักรแต่หลายคริสตจักรก็พังทลายลงเป็นคริสตจักรที่แตกไปเพราะว่า ผู้นำยัง ที่มีคุณภาพยังน้อยตรงนี้เราก็ต้องสื่อสารแบบตรงๆ
อืม
อย่างที่สามก็คือคนรุ่นใหม่
อืม
ที่จะรับใช้พระเจ้า คนรุ่นใหม่ผมเชื่อว่าสถานการณ์ของคนม้ง อนาคตคนม้งจะมาเป็นคริสเตียนเยอะขึ้นเยอะขึ้นเพราะว่าในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คนรุ่นใหม่เนี่ย ถ้าพูดตรงๆก็คือทำพิธีกรรมของผีไม่เป็นแล้ว
อืม
เลี้ยงผีไม่เป็นแล้วก็จะอยากมาเป็นคริสเตียน แต่ปัญหาอยู่ที่ว่า จำนวนคริสเตียนของคนม้งเพิ่มขึ้นแต่เราไม่มี ผู้คนที่รุ่นใหม่ที่จะเรียนพระคัมภีร์เนี่ยน้อยลง
อืม
สวนทางกันมันจะเป็นปัญหาทันทีม้งเมื่อ20ปีที่แล้วคริสเตียนน้อยแต่ว่าก็มีผู้นำที่ไปเรียนพระคัมภีร์หรือว่าเท่าๆกันแต่ปัจจุบันม้งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นคริสเตียนเพิ่มขึ้นทุกปีแต่ว่าจำนวน ผู้รับใช้ลดลงลดลงลดลง ซึ่ง10ปีข้างหน้า20ปีข้างหน้า เราไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรก็ขอพระเจ้าอธิษฐานเผื่อตรงนี้ครับว่ามีอยู่3สิ่งเนาะอีกรอบหนึ่งก็คือความเชื่อที่ถูกต้องของคนม้ง ผู้นำที่มีคุณภาพของคนม้งแล้วก็คนรุ่นใหม่ที่จะ ถวายตัวรับใช้พระเจ้ามากขึ้นครับ
อืมโอเคครับทีนี้ครับผมจะอธิษฐานให้ คุณหมงครับ
ได้เลยครับ
ครับ โอเคครับผมอธิษฐานสั้นๆครับ
ครับ
ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับวันนี้เราได้มีโอกาส อธิษฐานเผื่อคนม้งนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนอาจารย์ก็บอกว่า เราก็ขอพระเจ้าทรง ช่วยคนม้งครับมีความเชื่อ ที่ถูกต้องมีความเชื่อที่แท้จริงไม่ใช่ว่าต้องการ support หรือว่าอะไรเนี่ยก็ทำให้เขาก็เชื่อพระเจ้าแต่ว่าเขาก็มีความเชื่อที่แท้จริงคือกลับใจใหม่ เชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้น พระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราทั้งหลายเพราะฉะนั้นเราต้องการพระเจ้า ครับ อย่างที่สองเราอธิษฐานเพื่อ คุณภาพของผู้นำใน กลุ่ม ม้งนะครับเพราะว่าเราก็รู้ว่าคนม้งก็มีคนยากจน แล้วก็มีคนรวย ก็มีก็บางครั้งครับมีผู้นำที่ยังไม่ได้ งานนะครับพระคัมภีร์จบหรือว่ายังไม่มีโอกาสไปเรียนที่พระคริสตธรรมนะครับ ก็ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังทรงช่วยนะครับ ผู้นำคุณมง ทำให้เขา มีความสามารถนะครับเรียนแก่ของพระเจ้านะครับ ก็สอนพระคัมภีร์ในทางที่ถูกต้องนะครับก็ขอพระเจ้าทรงช่วย อาจารย์ และผู้นำ ในกลุ่มม้งนะครับอย่างที่สามครับเราก็อธิษฐานเพื่อ เด็กรุ่นใหม่ของคุณมงครับเพราะว่าตอนนี้ครับมีคริสเตียนคุณมง เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับแต่ว่า มี ผู้นำ เขาก็เรียนที่พระคริสตธรรมหรือว่าเรียนจบพระคัมภีร์ ก็จะไม่รู้ทำไมก็จะน้อยลง ซึ่งทำให้ในอนาคตไม่รู้ว่าเป็น10อีก10 ปีหรือว่าอีก20 ปีนะครับ คุณภาพของผู้นำ นะครับเป็นยังไง แล้วก็ขอพระเจ้าทรงปกป้องดูแลก็ขอช่วย ครูมงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมงที่ ประเทศไทยนะครับยังมีครูมงอยู่ที่ เวียดนามนะครับที่มาอเมริกาและก็พม่านะครับมีคนประเทศจีนก็มีคนมงนะครับก็ขอพระเจ้า ก็ทรงดูแลคนมงในความเชื่อ ของพระเจ้า อย่างแท้จริงนะครับก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรนะครับเราก็ มอบสิ่งเหล่านี้ให้พระเจ้าในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ก็ขอบคุณ อาจารย์เอมมากนะครับที่อธิษฐานแล้วก็ยังคงคิดถึงพี่น้องม้งก็ หาว่าพี่น้องนะครับที่ได้ ดูรายการนี้นะครับก็ ในช่วงเวลาของการอธิษฐานของท่านนะครับก็อยากให้ท่านใช้เวลานะครับที่จะอธิษฐานเพื่อคริสเตียนของคนม้งที่อยู่ในประเทศไทยนี้ด้วยกันนะครับกับเราเนาะอย่าลืมนะครับเรื่องของความเชื่อที่ถูกต้องเรื่องของผู้นำที่จะมีคุณภาพมากขึ้นแล้วก็คนรุ่นใหม่ที่จะถวายตัวรับใช้พระเจ้าครับ
โอเคครับขอบคุณครับก็EP หน้านะครับเราจะทำนะครับ วิธี เก่านะครับ วิธีใหม่นะครับคือ DIY นะครับ
DIY นะครับ
ใช่ใช่เพราะตรงนี้เป็นเรามีรับประเทศไทยนะครับ รับไทยแหล่งวันวันวันนะครับเราต้องการ
ใช่ครับ
มีหลายสิ่งหลายอย่างเราประกาศข่าวประเสริฐด้วยกันนะครับใช้วิธีใหม่นะครับ ก็ขอทุกคนนะครับ กดไลค์ กด subscribe
คนกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับอย่างที่อาจารย์แอนสันบอกเนาะ หากว่าเราอยากที่จะประกาศข่าวประเสริฐแต่เราจะไม่รู้ว่าจะประกาศยังไง EP หน้าเราพบกันเราจะมีเทคนิคการ DIY ของรอบๆตัวของเราให้เป็นสื่อในการประกาศข่าวประเสริฐนะครับ เราจะพบกันสัปดาห์หน้านะครับสำหรับ EP หน้าไม่ใช่สัปดาห์หน้าแต่เป็น EP หน้านะครับ พบกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
โอเค